เชฟสาวไทยในปารีสอัดคลิปเล่ารอดตายจากโควิด สิบเก้า รักษาเอง กินแค่ยาพารา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เฟิร์น เชฟสาวไทยที่อาศัยอยู่ในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส โพสต์คลิปเล่าประสบการณ์รอดตายจากโควิด สิบเก้า และการใช้เวลารักษาตัวเองประมาณ หนึ่ง เดือนจนหายเป็นปกติ ผ่าน Facebook Fern's Simple Journal โดยระบุว่า How to รอดตายจาก Hashtag โควิด สิบเก้า ในปารีสเฟิร์นทำคลิปเล่าประสบการณ์ช่วงที่ติดโควิด สิบเก้า ที่จริงก็คิดอยู่นานว่าจะทำคลิปนี้ออกมาดีไหม แต่เชื่อว่าหลายคนอยากรู้ว่าเฟิร์นผ่านมันมาได้ยังไง หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้คนที่เผชิญกับไวรัสนี้ที่อยู่ต่างแดน อย่างน้อยก็อยากให้รู้ว่าคุณไม่ได้สู้อยู่คนเดียวนะ เป็นได้ก็หายได้ค่ะ เฟิร์นขอแรงเพื่อนๆพี่ๆ ทั้งขาจรขาประจำ ช่วยแชร์หน่อยนะคะ เฟิร์นตั้งใจพูดมากๆ ดูจากแสงในคลิปก็รู้ว่าหลาย take มากๆ ตั้งแต่บ่ายยันเย็น แดดออกจนแดดหมดอะฮ่าฮ่าฮ่า เพื่อนสนิทก็เป็นห่วงอยู่ว่าจะอัดรอดไหม เพราะปกติพูดจาไม่รู้เรื่อง โดยในคลิปดังกล่าว เฟิร์นเล่าว่าเธอมีอาการเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา มีไข้ สามสิบแปด องศากว่าๆ ทำได้แค่กินยาพาราลดไข้ กินน้ำเยอะๆ ซึ่งอาการสัปดาห์แรกคือแย่มากๆ ทำอะไรนิดหน่อยก็จะเป็นลม จมูกเริ่มไม่ได้กลิ่น กินอาหารก็ไม่รู้รสชาติ เธอเอาน้ำหอมฉีดจมูก ปรากฏว่าไม่ได้กลิ่น เข้าไปในครัวไปดมกะปิก็ยังไม่ได้กลิ่น คือทั้งหมดกินแค่ยาพาราอย่างเดียว ซึ่งอาจจะเป็นเพราะอายุน้อยด้วย ทำให้ร่างกายเอาชนะโรคโควิด สิบเก้า ได้ สิ่งที่ทำให้ตนมั่นใจว่าติดโควิดก็คือ ในกลุ่มไลน์มีการแชทกัน และคุยกันว่ามีคนติดโควิดในร้าน ซึ่งอาทิตย์สุดท้ายที่เธอทำงาน ตอนนั้นเธอยืนอยู่ข้างๆ คนที่ติดโควิด สิบเก้า เลย จึงแน่ใจว่าติดแน่นอน สำหรับตอนนี้เธอหายเป็นปกติแล้ว ไม่มีอาการอะไรเลย ซึ่งวิธีการดูแลตัวเอง คือการนอนเยอะๆ กินน้ำเยอะๆ เธอกินแค่ยาพาราเพียงอย่างเดียวจริงๆ